โอ้โห นี่นี่นี่ตรงกลางเลย
วันนี้วันนี้ชื่นมื่นมากโอ้โหเปิดรายการได้แบบว่าอลังการเลิศหรูมากๆเลย
สดชื่นมากถ้าไม่มีตัวเธอมายืนนะครับ
อือหือ อ๋อ
ผมดูแบบว่าโลกที่สดใส
ต้องขอโทษนะคะพอดีพอดีเมื่อกี้นี้นิวเคลียร์คือออกมาไม่ทันนะคะ
เคลียร์ไง
นิวเคลียร์ค่ะ
นิวเคลียร์
เออ
พอดีเคลียร์อยากออกมาเต้นด้วยแต่ว่าช่วงนี้เต้นไม่ค่อยไหวแล้วค่ะเป็นเป็นไส้ติ่งนะคะแต่ว่าอาจจะหาว่าเอ๊ะอันนี้นิวเคลียร์ตัวจริงหรือเปล่าจะจะ
อืม
อ่า
เต้นท่าแบบว่าได้หรือเปล่าท่าประจำ
ขอดู
ได้ค่ะ
ขอดู
เมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
ร้องด้วยเต้นด้วย
ร้องร้องร้องสดไม่ทันค่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนิวเคลียร์แล้วเธอเป็นนักร้องเธอร้องไม่ได้เหรอ
ก็ต้องประสานเสียงกับ
คนเดียวเลย
Don't worry don't don't
อ่ะ
เดี๋ยวเร็วดนตรีไม่ต้อง
worry
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้ช่วยไม่ช่วยนิวเคลียร์หน่อยเหรอคะแต่ว่านิวเคลียร์เป็นไส้ติ่งนะคะวันนี้มันอาจจะไม่โดดเด่นมากนะคะ
ร้องเต้น โชว์เด่นๆ เอาสวยงาม
อ๋อเอาแค่
ร้องด้วยเต้นด้วย
โอเคค่ะ
อ่า
Don't worry don't don't worry อย่าจะฉันให้กินมัน don't don't worry
วันนี้ผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องหายง่วงอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เมื่อวง G20 มาเพราะตอนนี้เป็นวงที่บอกเลยว่ากำลังแรงมาก
อือหือ แต่ว่าพี่บอลมีคนถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย
ทำไมครับ
อันนี้กระแสมาเยอะขายโป๊หรือเปล่า
กระแสว่า
โอ้
ขายเซ็กซี่หรือเปล่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเราบอกว่าไม่ได้มาขายโป๊หรืออะไรพวกเราเนี่ยเป็นสตรีได้ดีด้วยสีสัก พวกเรานั้นรักเนื้อนวลสงวนสี
เอ
อยากให้ทุกคนฟังพวกเราไว้ให้ดีๆ
เออ
โดยเฉพาะนิวเคลียร์นิส ต้องได้ตังค่ะ
ดูนี่ เกี่ยวกับเอาก่อน เอาก่อนมา
ผมเป็นกรแบบภาษาอังกฤษเลยดีกว่า
เออ
I love you จริงๆไม่กลิ้งกรอก
เอ
I ไม่หลอกให้
อ
you ต้องฝันสลาย
ว้าว
I จะ love you จนกว่า I จะตาย
เออ
แม้น I ตายก็ไม่ไหว I love you
เออ
I love you you ก็รู้อยู่แก่จิต
แน่
แต่ you คิด love I บ้างไหมหนอ
เออ
ถ้า you คิด love I I จะรอ
เออ
I จะรอ love you แต่ผู้เดียว
I ไม่ขอ love ใคร I love you
A B C D E นั่น F G
ยังไม่พออีกเหรอ เยอะจัด
เมียหึง ผัว
S I J
เมียหึงผัวไอ้นี่ได้เมียแก่
อะไร
เอางี้ดีกว่าพูดคุยถึงผลงานดีกว่าครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผลงานมีอะไรกันบ้างเนี่ย นอกจากอัลบั้มแล้ว ทำไมยืนยิ้ม ตีขาเลยเนี่ย
ก็มีซิงเกิลล่าสุดนะคะเพลง
ซิงเกิลล่าสุด
ใช่ Bye Bye Boy
ค่ะ
แปลว่า
Bye Bye ผู้ชาย
bye bye ผู้ชายอ๋อ
เพราะอะไรอะเพราะอะไร
ก็อันนี้ต้องให้คนนี้พูด
เหวียงเวียงค่ะก็
เพราะอะไรครับเอ่อน้องจิจุ บอกกี้
นิวกี้ นิวกี้
มิวกี้ น้องมิวกี้ยังไง
ค่ะก็ซิงเกิลสามของเรานะคะ
ลืมตาเวลาพูดลืมตาด้วย
<laughs> ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
อะไรนะ
ยังไม่ตื่นหลับตา
ทำไมยังไม่ตื่นอ่ะ
มุกโถหนูเล่นมุก
เอาเรื่องมุกเหรอพี่นึกว่ามาเล่าอะไรพี่ฟัง
เอ๊ะโทษนะคะพี่บอลถามถามมิวกี้หน่อยได้ไหมคะคนที่ไหนคะเนี่ยราชบุรีป่ะคะ
ทำไมอ่ะ
สำเนียงเหน่อมากเลย
เนอะ ไปโชว์คอนเสิร์ตบ่อยติดมา
อ๋อติดมานะคะ
ยังไงคะ
ค่ะก็ Bye Bye Boy ก็เป็นเพลงซิงเกิลสามซึ่ง
กางเกงซื้อไหนกางเกงอ่ะ
ไหนบอกจะไม่เล่นไหนบอกจะไม่เล่น
ไม่ไม่อยากรู้ พี่จะซื้อให้เป็กกี้ใส่บ้าง
ถ้าใส่ถ้าใส่คงดูดีอะ
เออ
ให้ยืมละ
ค่ะ
ครับผม
กัน
ถ้าใส่พี่คงฟูมาก
มันดูแบ่งแยกดินแดนอาณาเขตกันไปด้วย ผมบอกแล้วคุณผู้ชมจะต้องหายง่วงผมบอกเลย
บายบายบอยหนูล่ะ
คุณผู้ชมต้องหายง่วงทางทูชั่นผู้ใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยเอาออกบ่อยๆไอ้ฉันนี่ อ้าวยังไง
ค่ะบายบายบอยกลับมา
ครับ bye bye บอยนะครับกางเกงสวยมาก
เรื่องงานนะคะ ก็คือเพลงนี้เนี่ย เพลงนี้ โฟกัสก่อน
แหมนี่เราก็ใช้ย่อยนะจริงเรา เราก็ใช้ย่อยนะพี่อุตส่าห์พี่อุตส่าห์ยังไม่เล่นเรา แต่
เอาพูดเลยเมื่อกี้พูด
อ้าว
bye bye boy รอบที่ห้า ค่ะก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบว่าเออเป็นแสดงความเป็นหญิงมั่นสาวมั่นอะไรอย่างนี้
ครับ โอ้มั่นมากเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าดูจากกางเกงแล้ว
กางเกงในสุดยอด
เป็นสาวมั่นเป็นสาวมั่นแล้วไงคะ
แล้วยังไงยังไงยังไงเอาต่อ
เป็นสาวมั่นค่ะก็จากซิงเกิลแรกเนี่ยคนจะงงว่าเอ้ยสรุปว่า
ครับ
G20 จะแอ๊บแบ๊วหรือว่าจะอะไรกันแน่เซ็กซี่หรือว่าอะไร
เออ
ครับ
ถ้าเกิดได้ดูเอ่อ เอ็ม วี ตัวนี้ก็จะชัดเจนว่าเอ่อเราเป็นแนวสาวมั่นมากกว่าไม่ได้ขายเซ็กซี่หรือว่าแอ๊บแบ๊วอะไรอย่างนี้ใช่รวมถึงพวกเนื้อเพลงด้วย
ครับ เพราะมันความความน่ารักความเซ็กซี่มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแต่ว่าให้พวกคุณไปค้นหากันเราเอง
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับเอางี้ดีกว่านั่นนี่เอ่อตรงนี้มาแล้วเราก็ อันดับแรกเลย
ค่ะ
เต้นท่าคอนเซปต์ของรายการ สามคนให้เลือกเลยทีละคนเลย เอาเอาเอาก่อนเลยเหรอ ยังไง
เลือก
ทิชาเลือกใคร
เลือกใครคะ
เลือกพี่ปักกี้ค่ะ
เลือกพี่เป็กกี้นะคะ
อ่าทิชาเลือกพี่เป็กกี้
ครับ
ได้ค่ะ
แล้วน้องแคทเลือกอ่า
เลือกพี่ คนนี้หลายสี
ฮะ
พี่หลายสี
พี่
เดี๋ยวคุณไหลสีเนี่ย
ครับผม
เป็นเอ่อเป็นคนนำเต้นของน้องแคท
ครับผม
แล้วเอ่อระหว่างอ้าว
ม็อกม็อก
ม็อกม็อกเลือกใคร
พี่บอล
อ่าพี่
พี่บอลเลือกพี่บอล
อุ้ยตายแล้วเธอเหมารวมเลยนะ milky
อ้าวพิธีกรหมดแล้วเหรอ
มิวกี้ต้องสามเลยนะ
มี
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับเริ่มจาก
อย่ายากนะ
เอาใครก่อนเน่งก่อนเลย
ยังไงนะ
เน่งก่อนเลย
อ่ะ
น้องแคทดู
เออ
ดูก่อนนะคะ
จ้าแล้วเดี๋ยวเต้นตาม
ตรงกลาง เดี๋ยวเดี๋ยว ระหว่างเดินระหว่างที่เต้นอ่ะดูด้วยนะเพราะเดี๋ยวเราต้องเหมารวมหมดเลยสามคน
เพราะว่าหนู ใช่ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่มายืนแม่งเอา
เชียร์เพื่อนไงเชียร์เพื่อนรักเพื่อน
อ่า
ไม่รักกันเลย
พร้อมนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนเลือกเขา
ครับ
ไม่ต้องกลัวไอเนี่ยยังพื้นพื้น
อ้าวจริงเหรอ
สองตัวนี้ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น อ้าวถ้ามายืนยิ้มไปเถอะพร้อมดนตรีมา เต้นตลกของมึง
เต้นดีกว่าเยอะเลย
อันนี้นี่นี่อันนี้ดีนะ มา เอาละงานอีเวนต์เข้าอีกบานเลย งานอีเวนต์เข้าอีกบานเลยดนตรีมา
พี่บอลค่ะ
โอเค
พี่บอลค่ะพี่บอลเออพอดีนิวเคลียร์เห็นเพื่อนเต้นแล้วอะค่ะนิวเคลียร์อยากกินนกกระจอกเทศมาก
จะบ้าคนไม่ต้องกระจอกเทศ
เหมือนนกกระจอกเทศมากเลยอะค่ะ
น่ารักน่ารัก
ต่อไปเอาใครก่อน
หนูก่อนก็ได้ค่ะ
ชี้
ทิชาก่อนมา
อธิษฐานเรื่องพี่เป๊กนะคะ
อ่า
พี่เป๊กก็เห็นเป็นวงสไตล์เกาหลีกันก็เดี๋ยวเอาท่าเกาหลีมาฝาก
กุลสตรีนะพี่นะ
No nobody นะคะ nobody โอเคค่ะโอเคนะคะ
ผู้หญิงด้วยกันสวย
music ค่ะ
<laughs> เราผ่านสาวเป็กกี้แล้วให้ G20 เนี่ยเต้นเลยได้ไหมครับ <laughs> อยากดูสาวๆ G20 เต้นใจจะขาดอยู่แล้ว งั้นพักสักครู่ก่อนครับ แล้วไปดูลีลาของ G20 กันต่อในช่วงหน้านะครับ